แล้วอยากกิน มีอีกคนหนึ่งยังเปิดยังไม่หมด
โอเคโอเคครับพ่อ
2-0
พ่อโทษนะมันเหลืออีกขวดเดียวใช่ป่ะ งั้นต้องสั่งเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวคนนี้เขาออกมาแล้วเดี๋ยวก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อมดสั่งน้ำให้แพ็คนึงครับพ่อ สั่งน้ำให้แพ็คนึง
3 แต้มป่ะเพียง3ป่ะ
โอ้สวย เฮ้ยหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว